ไอ้เล็ดแร่ เปรี้ยวอ่ะ ฮะเปรี้ยวไง มึงรู้ไหมกูใครกูสารวัตรจิ๋มนะมึง สัตว์กูเล่นแม่งเลยแทกหน้าเปล่าแทกหน้าไหมฮะ กลางคืนนี่กูยิงไส้แตกแล้วนะ เปรี้ยวเหรอ ไงว่าไงมึงว่าไงตกลงเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวค่ะมัน
ไม่เปรี้ยวแล้วมึงปาดทำไม
หนูไม่ได้ปาดค่ะ ลอกเจาะ
ไหนลอกเจาะไหน
เนี่ยค่ะลอกเจาะ
ไม่เปรี้ยวแน่นะ
ไม่เปรี้ยวค่ะพี่
เออไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวค่ะไม่เปรี้ยว
ลูกนั้นไง
ลูกนี้ก็มันค่ะมันไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
มันใช่ไหม
ค่ะ
งั้นมึงเอาพริกเกลือมาด้วยเผื่อแม่งเปรี้ยว
ค่ะ
ถ้าเปรี้ยวกูแทกหน้านะ
ได้พี่ได้เอาหมดนี่นะ
เอาหมดนี่เลย
ได้พี่ได้
เอาพริกเกลือมาด้วยศาสตร์
พี่แถมให้แถมให้
เย็ดเป็ดทีหลังอย่าปาด
ไม่ปาดลอกเจาะ ลอกเจาะไม่เปรี้ยวจริงพี่ไม่เปรี้ยวมันล้วนๆเลยเขียวเหวย
เออ เขียวเหวยนะ
เขียวเหวยโล90พี่
ศาสตร์นึกว่าเปรี้ยว
ขอบคุณพี่ขอบคุณ
เปรี้ยวกูแทกหน้าแม่งเลย
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวชัวร์หวานชัวร์
วัดจิ๋มรู้จักป่ะวัดจิ๋ม
เอาจริงนะ
ศาสตร์